เอ้ท่านผู้ชมเอาได้ ส้มลมเกี่ยมใส่แกงปลา มีมากมันพร้อมแล้วนี่ หรือว่า ใส่ปลาลงไป พี่น้องปิ้งปลาข้าม ปลานิลอีกปลานิลธรรมชาตินี่ โอ้ครับบรรยากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้อง อ่าพี่น้องเลาะตามท้องไร่ท้องนานี่แหละ บ่อนหาอยู่หากินบ้านเฮา นี่แหละบ้านเฮา ความสนุกสุขสบาย หาอยู่หากินคันคนบ่ค้านก็ได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย เลยตามห้อยห้องหนองคลองบึง เนาะบอกว่าจะเลาะ ใส่เบ็ดใส่มองนี่ ธรรมชาติคักๆแบบนี้ หาอยู่หากิน แบบสบายสบายโลด เฮ้ยตูบให้ตูบนา ป่าไม้ ทุ่งนา เฮ้ท่านผู้ชม เราก็มาฮอดแคมน้ำแล้วบัดนี้ เบิ่งแม่ ธรรมชาติสวยสดงดงาม ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสายน้ำลำธาร เนาะทางข้าง ของแม่น้ำไหล ก็มีหาดทรายเนาะ เหมาะสมแก่การท่องเที่ยว การมาพักผ่อนเนาะผ่อนคลายสมอง เนาะคนเฮาบ่ต้องคิดอย่างไร เที่ยวเที่ยวไป แล้วก็ พักผ่อนไปนำ เนาะ เอ้เรื่องหาเงินไปตามหลังเนาะเบิ่งพี่น้อง ธรรมชาติงามเลยนี่ มาชมไว้มาเบิ่งไว้ เนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง งัวของพี่น้องชาวบ้านน้ำคาป้าที่ต้องมีแต่ตัวตุ้ยๆ ย้อนว่า หญ้าอยู่แถวนี้ หญ้างาม อากาศยังเป็นธรรมชาติหลาย การเลี้ยงสัตว์นี่ เหมาะสมที่สุดพี่น้อง เอ้ท่านผู้ชมเอาได้ ส้มลมเกี่ยมใส่แกงปลา มีหมากมันพร้อมแล้วนี่ หรือว่า บางคนเอิ้นหมากเขางัวหมากเขาควายนี่นี่หมากมัน สองหมาก จะได้จะแกงใส่ปลาเด้อนี่เด้อ
ทางเฮานี่บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หนาวให้หนาวว่างไหม <laughs> ปลา <laughs> บางคนก็จีย่างบ่เป็นแล้ว <laughs> เลย พี่น้อง โอ้ยปลาซ่อนนะเนี่ยถูกไหม หลายๆเลย อย่างนึงบ่ได้เนี่ยฝิ่งไฟก็เด้อโอ้ยหนาวหนาว โอ้ย
เตอร์ฮั่น เตอร์ฮั่นก็มีแต่ถ้ามันเหนือขึ้นเลย
ใช้ว่าโลนึงนะ
นะพี่น้อง แกงปลาส้มลมพวกนี้นะส้มลมมาซื้อปลา คักแท้นี่นะ นี่ หมดคักเดือดน้อยหักไปล้าง บ่ล้างก็ได้บ่เนาะธรรมชาติ <laughs> เอ้ย เครื่องปรุงเขาปลาหาก็บักหลายๆนี่ พี่น้อง เอ้ยปลานะ เฮ้ยมันโลปลายหมดนี่ นี่หม้อแกงเขาก็ฟดแล้วนี่ คัก เหี่ยมคัก อย่าง ลงโตได้หมดนี่นะโอ้บรรยากาศไหมทางไอพี่เขา มันจีจี้แกนสลีเขากินแล้วหมดนี่นะเพราะสลีกูหมด <laughs> เอ้ย โอ้
พยายามเฮล
จำเฮียได้นกแอ่น <laughs> ปีนกแอ่นนี่นะ โอ้ผู้อาบน้ำก็มีพี่น้องไหม
หำหดอยู่คือละ
เดี๋ยวพุ่น <laughs> ล้างผักนี่ ผักล้างแล้วแล้ว นี่ล้างปลา แกงปลาแซ่บๆเลยพี่น้องกินนี่ ผักสุดพี่น้องเลย ปลามันนี่เว้าเลย กินแบบส้มใจเลย เฮ้ยปลานะ คักสุดพี่น้องไว้ปลาข้ามเนี่ยแกงปลาข้ามมากินไปดิ
เดียว เดียว
ปลาคักๆเลยถ้วยนึงพูดแล้วเนี่ยนะ
โอ้แล้วครับมัน
ไปวันนี้เราไปแกงปลาไป
นางเลย
ปิ้งขังขี้
ได้เนาะได้เนาะ แห้งเนาะ
เจอรถเจอรถ ขังขี้รถเขานะ
เลย ใส่ปลาลงไป รับสุกมาเลย เพื่อเพื่อเพื่อให้ปลาเนี่ย ใส่อีกนี่ โอ้ใส่ส้มลงไปนี่ ผักเท่พี่น้อง จักจะเป็นแกงหรือเป็นออกบ่เลยพี่น้องบ่ฮู้ว่า เสิร์ฟทั้งมะเขือ เออคักได้บ่นี่นะ โอ้เมง เมงจีเอลก็มี
บ่ใส่
<laughs> เมงจีเอลรุ่นบ่ใส่
เป็นของดี
มันรักษารสชาติมันเด้แต่มันเสียรสชาติ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไฟเอา
อ๋อ
คักพี่น้อง
ปิ้งปลากระสุกแล้ว
ทางขึ้นรถ ยะ เอ้ย ปิ้งนกก็สุกแล้ว
ปลาปิ้งปลาก็
อ้าคักๆพี่น้องเลย แกงฟด พี่น้องปิ้งปลาข้าม ปลานิลอีก
ปลาธรรมชาติ
ปลานิลธรรมชาตินี่ โอ้คักๆบรรยากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้อง นอนพี่ได้มื้อนี้นะ มาเด้อพี่น้องวันนี้นะกินข้าว
ปลาธรรมชาติ
นะ ของกินเฮาโอ้
นกถือเหี้ยว
ปิ้งปลาข้าม นกตึกเหี่ยว ปลาข้ามถึกมอง นี่แกงปลาเนี่ยนะ เอ้าสุดยอดมื้อนี้นะ
ปลา เพชรไอ้นานาเป็นประโยชน์เอา
มาพี่น้องเอ้าของกินเฮา เป็นข้าวคักปิ้งปลานี่ นี่ นี่ เจียว เจียวหัวผัก นี่อีก ผักส้มนี่อ่านี่ ข้าวแกงปลา สามดูปลาเนี่ยนำหัวได้อยู่บ่
โอ้หลาย
เฮ้ยนำหน้าพาทางโดยอาวันทองนี่ เออ ไอวิลาตามเคยขาคู่
ลองดูแซ่บบ่
เอ้ย
ชิมกันนะแกงนี่
เอา เสียบบ่ จืดเกลือเป็นนัวเติมอีก
ปลานิลไหมครับ
อืม
อืม
ปลานิลนะคักกว่า
เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่องครับ
อืม เป็นอะไร
เอา
ปิ้งปลานะสุกแล้วบ่
คัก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 ปลานิล
อืม
มักมันมันไหม
เอ้ย
เอาให้ปลานิลนี่
มันดีเลย
กินทั้งขี้ก็ได้ปลานิลนี่นะ
อืมปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติบ้านนา
มามาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง พี่น้อง
ชอบกินผักมอง
กับข้าวคักๆหมดเลย เจียว อืมแซ่บกันชิ้นงัวพลสวรรค์นี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาแล้วปลามอบนี่อืมขอบใจเด้อขอบใจเมียผู้อยู่ทางบ้านนึ่งข้าวให้ <laughs> นำหน้าพาทางเอาวันทองคนบยานเมียเนี่ย <laughs> โอ้ยครับแกงปลามันเฮ้ยแกงปลาเสียบสุดผมสดน้ำก่อนแกงฮ้อนๆข้าวแรง
เรื่องสั่นทูไหมเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหเรียนไปเลยมา
อ้าวรับประทานอาหารยิ้มแล้ว กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ เออคุณ
สองมือละเมื่อได้สองมือเลยดิ
เจอไฟเขาก็ยังหุ่ง สองมื้อเลยเด้นอนพี่นะสิได้เมื่อบ้านก่อน <laughs>